สวัสดีครับผมกลับมาอีกครั้งกับเกมเบิ้มนะครับผมคุณดู <laughs> บิ๊กเกมนะครับผมซึ่งวันนี้ก็ตามคำเรียกร้องครับผมฮะ Pet Simulator X นั่นเองครับผมคุณดู ซึ่งขอบอกก่อนเลยว่าตอนนี้กูอยู่ไหนเนี่ย <laughs> อยู่ไหนเนี่ย และซึ่งตอนนี้เพชรของเราค่อนข้างจะเหลือเฟือมากๆครับผมคนดูฮะจากการขอทานกูแทบไม่ได้ฟาร์มเลย ได้จากการขอทานล้วนๆเลยนะครับผมคนดูแล้วจากทีแล้วก็คือพี่ครับพี่อย่าใส่ตัว hardcore และซึ่ง hardcore ก็คือตัวนี้ครับผมฮะ damage มัน 30 คิวก็จริงแต่ว่าใช้ในโลกนี้มันจะไม่ได้นะครับผมฮะใช้ได้แค่โลกของ hardcore เท่านั้นโอเคงั้นเราเอาออกเลยละกันสำหรับตัวน้อง monkey ตัวนี้นะครับผมคนดู และเราจะขอตัวอีเวนต์ออกด้วยนะครับผมเพราะว่าอีเวนต์เนี่ยถามว่าโหดไหมมันก็โหดนะครับผมก็คือมันจะเอาเขาเรียกว่า damage ใช่ไหมฮะของตัวที่โจมตีสูงสุด5เอาแค่ 50% มาใช่ไหมคนดูน่าจะประมาณนั้นถ้าเกิดเราอ่านจากคอมเมนต์นะครับผมคนดูก็ขอออกแล้วกันเราเอาตัวโง่ใส่แทนนะครับผมคนดูและอย่างหนึ่งก็คือวันนี้แหละครับผมคนดูผมจะทำการสุ่มไข่ exclusive นะครับผมเราขอขยายแบงก์ก่อนละกันนะซึ่งแบงก์เราเต็มแล้วนะครับผมคนดูแล้วมันอัพยังไงเนี่ย อัพยังไง แต่เราสามารถจ่ายใน Robux ได้ <laughs> โอเคโอ้ราคาชิวๆครับผมฮะขยายก่อนจะได้เก็บได้เยอะๆนะครับผมคนดูเรียบร้อยนะครับผมฮะและซึ่งคลังของเราเยอะมากขออนุญาตเก็บเข้าตู้ก่อนละกันนะคนดู เยอะซะเหลือเกินนะครับผมนี่ใส่เข้าไปใส่เข้าไปรัวๆใครอยากได้ตัวไหนก็คอมเมนต์ก็ได้นะครับผมเดี๋ยวผมจะส่งให้แล้วกันนะถ้าเกิดเจอผมนะเรียบร้อยเคลียร์กระเป๋าพอแล้วจะว่างแล้วมาคนดูถึงเวลาเราจะสุ่มเดี๋ยวใครทำอะไรเนี่ย เองกำลังทำอะไรอยู่ อ๋อ enchant นะครับผมฮะตีบวกได้ เอาว่าเจ๋งว่ะคนดูเราตีบวกสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอถือว่าใช้ได้นะครับผมตีบวกให้แบบอะไรความภักดีให้ดูเหรียญนี้เหรียญนั้นอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมคนดูฮะก็ สามารถมา enchant กันได้แต่ตอนนี้ผมขอศึกษาระบบก่อนนะครับผมช่างมันวันนี้เราจะมาทำการ สุ่มนะครับผมคนดูไข่นั่นเองโอ้ยมีคนส่ง exclusive มาให้เราด้วยนะครับผมนี่แหละคือที่เราจะตามหานะครับผมขอรับก่อนละกัน exclusive นะครับผม รับไป ได้มาแล้ว1ตัวนะครับผมคนดูเห็นว่าส่งมาหลายตัวมากขอดูก่อน ตัวนี้ป้าที่อยู่ในไข่ในตู้นะครับผมคนดูอ่ะรับด้วยเรียบร้อย FC ส่งมาให้มีอีกไหม โคตรเยอะ <laughs> โคตรเยอะเลยนี่ก็ exclusive ครับผมกับ50 ล้านโอเคขออนุญาตรับไวก็ไม่ได้ รับไวก็ไม่ได้นะครับผมปึ๊บ โอเคแล้วนี่ก็150 ล้าน exclusive เหมือนกันเอาว่านี่ขนาดยังไม่เปิดนะคนดูเราได้ exclusive โคตรเยอะเลยเรียบร้อยนะครับผมมีอีกไหมตัว exclusive นี่ตัวหนึ่งฮะส่งมาเยอะเหลือเกินเรียบร้อยนะครับผมเราได้มาค่อนข้างที่จะเยอะเลยก็ว่าได้คนดูดู exclusive เราตอนนี้เยอะจัดนะครับผมหนึ่งดูดิคนดูเลี้ยงเป็นตับเลยนะครับผมอันนี้ได้จากการสุ่มไข่ใช่ไหมคนดูได้จากการสุ่มไข่ใช่ไหมฮะน่ารักไหมคนดูดูเป็นกองทัพเลยกองทัพตัวน้อยๆนะครับผมตีแรงปะวะ เอาไปตีลูก <laughs> ก็แรงใช้ได้อยู่แล้วมั้งนะครับผมนี่แน่เอาว่าโคตรไวจริงๆแล้วมันจะเหลือประมาณ4ชั่วโมงกว่าๆก็จะมีตัวใหม่มาแล้วแต่ว่าผมอยากได้ตัวเนี้ยมันดูเท่ดีด้วยนะครับดูฮะตัวใหญ่ก็คือ drop rate น้อยมากนะครับผมแต่ตอนนี้เราขอแบบสุ่มแบบ20 ฟองแล้วกันนะครับผมดูฮะอันนี้คืออยากจะลองดูเพราะว่ามีน้องๆเตือนเยอะพี่ครับอย่าได้ไปสุ่มเด็ดขาดพี่แล้วพี่จะรู้เลยว่าความเกลือเป็นยังไงแล้วก็อยากรู้ไงว่าความเกลือเป็นยังไงก็อยากจะลองดูนะครับผมมา อีกตู้อีกรอบนึงนะครับผมฮึบ สัก20 ฟองผมว่าน่าจะพอเห็นผลอยู่นะครับผมคนดูฮะเราซื้ออีก10 ฟองกันแล้วกันคนดูฮะอยากรู้ว่าเสีย 6,000 กว่า Robux เนี่ยเราจะได้ตัวใหญ่หรือเปล่านะครับผมปกติเห็นเขาว่าสุ่มกันเป็นแสน Robux เลยใช่ไหมคนดู <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแม่ มาครับผมเปิดเลยแล้วกันซึ่งไข่ก็จะมาอยู่ในตัวเราแบบนี้นะครับผมฮะเราสามารถเปิดได้ทีละเท่าไหร่วะทีละฟองเหรอโอ้เปิด1เปิด3เปิด8อ่ะลองเปิด1ก่อนไหมคนดูลองเชิงก่อนนะครับผม แล้วไข่กูไปไหนเนี่ย อ๋อมันเปิดอย่างนี้เลย <laughs> ตัวอะไร แต่ตัวน้อยมานะครับผม exclusive ตัวไฟนะครับผมฮะเรามีแล้วสี่ตัวนี้มารอบนี้ขอเปิด3แล้วกันคนดูเปิด3ตัวใหญ่ตัวใหญ่สักทีหนึ่งได้ไหม <laughs> ไม่ได้แต่ตัวสีฟ้ามา2แล้วก็สีขาวมา1นะครับผมคนดูฮะสีขาวเป็น shiny ด้วยครับผมก็ถือว่าดวงดีอยู่ใช่ปะวะ <laughs> ใช่ไหมนี่ไงคนดู shiny จริงด้วยนะครับผมเพราะว่าลองน้องมาใส่ดูนะครับผมว่า shiny ฮึบ exclusive shiny มันจะบวก damage ด้วยใช่ไหมอันนี้โอ้ยโคตรสวยอลังการจัดแต่เราก็ยังไม่ได้ตัวใหญ่อยู่ดีนะคนดูเดี๋ยวขออนุญาตถอดออกให้หมดก่อนแล้วครับผมฮะผมมีเคล็ดแล้วคนดูเรามีวิธีแล้วมาฮึบเรียบร้อยครับผมฮะซึ่งผมได้ไปเอาตัวทองมาคนดูถ้าเกิดเราใส่ตัวทองเราจะโชคดีก็ได้นะครับผมคนดูฮะนี่เอาทองมา4ตัวนะครับผมคนดูใส่ไปฮึบฮึบ ฮึบ <laughs> ไงล่ะคนดูไสยศาสตร์มูเตรูนะครับผมฮะถ้าเกิดเราใส่สีทองอาจจะโชคดีก็ได้มาเปิดต่อแล้วกัน ดูซิได้อะไรขอตัวใหญ่เบิ่มๆ ไททานิกได้ไหม <laughs> ไม่ได้ โถ่เอ้ยตัวกลางๆขอตัวใหญ่ขอตัวใหญ่ได้ไหมรอบนี้มาฮึบ เพราะว่าชัวร์รอบนี้ผมได้กลิ่นตัวใหญ่ได้กลิ่นตัวใหญ่ กินตัวใหญ่ก็บ้าแล้วไม่ได้ <laughs> ไม่ได้อีกแล้วตอนนี้ผมเชื่อแล้วฮะคนดูเชื่อแล้วว่าเกลือจริงฮะได้กลิ่นความเกลือแล้วขอเปลี่ยนโซนก่อนคนดูขอเปลี่ยนที่ได้ไหมผมว่าที่นี่ทำให้เราเปิดได้ไม่ดีนะครับผมชัวร์ผมว่าไปแล้วจู้ขออนุญาตเดินทาง <laughs> ที่นี่ไม่ดีแล้วต้องที่นี่สิวะเฮ้ยคนดู เอาว่าเนี่ยตัวใหญ่จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคนดูใช่ไหมอันนี้เรายังเป็นตัวเล็กอยู่นะครับผมฮะนี่ตรงนี้มีใบ clover 4แฉกโคตรเยอะนะครับผมฮะใบ clover ถ้าเกิดใครไม่รู้ความหมายก็คือมันแปลว่าโชคดีนะครับผมสำหรับถ้าเกิดเราเจอ4แฉกแบบนี้ใช่ไหมคนดูมีโอกาสเปิดได้แน่นอนถ้าเราเปิดที่นี่มาครับผมไสยศาสตร์มนต์ดำว่ะมากดเลยแล้วกัน เฮ้ยอย่าเกลือนะพี่อย่าเกลือนะอย่าเกลืออย่า อุ้ยได้ตัวอะไรมาอ๋อได้เป็น rainbow มานะครับผมดูฮะรอบที่แล้วได้ใช้นี่รอบนี้ rainbow นะครับผมเนี่ยดูซิอยู่ไหน ตัวนี้นะครับผมคนดูไหนวะ rainbow กู rainbow นี่นะครับผมคนดูฮะไม่รู้บวกอะไรแต่ว่าได้มาแล้วอีกหนึ่งตัวนะครับผมมาสุ่มต่อเอาดี 6,000 Robux เลยนะ 6,000 เลยนะพี่ ขอเถอะว่า เฮ้ยเกลือจัดเกลือจริงใบ clover ไม่ช่วยเราเลยคนดูใบ clover ไม่ช่วยเราเลยมาตอนนี้เหลืออีกแค่ไม่กี่อันแล้วนะครับผมคนดูรอบนี้ยังไงก็ได้ยังไงก็ได้คืออย่า <laughs> ไม่ได้นายมันมุงดูฉันเปิดเอา FC เหรอนาย FC เหรอโอเคครับผมฮะถือว่านายโชคดีที่เจอฉันฉันจะให้ตัว exclusive แก่นายฉันขอสักตัวสิโหตัวเองเยอะกว่าข้าอีก <laughs> ตัวเองเยอะกว่าเราอีก <laughs> เรามีแค่ไม่กี่ตัวเองเห็นไหมเนี่ยเรามีแต่ตัวทองเนี่ยใครมา trade อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน ไม่ฉันจะไม่ ยังไม่ให้นายฉันยังเปิดไม่หมดเลยฉันขอเปิดให้หมดก่อนหรือฟองหนึ่ง ไม่ อะไรเนี่ย <laughs> มันด่าเราพวกคนดู <laughs> แปลว่าอะไรอ่ะแล้วไปเลยฉันแค่ไม่ให้เฉยๆฉันจะเปิดไม่เสร็จนี่ FC เรานะครับผม FC บอกให้โชคดีครับผมเหลือไข่ฟองสุดท้ายจัดไปน้องชายเล็กของพี่พี่จะเปิด <laughs> มาดูกันฟองสุดท้ายนะครับผม มา FC ดูว่าจะได้อะไร ฮือ ฮือ <laughs> ไม่นะน้องชายพี่เกลือโคตรเกลือเลยแม่ มาเป็นไงครับผมอย่างน้อยเราก็มาทำการสุ่มให้ดูแล้วนะครับผมซึ่งบอกเลยว่าเกลือจัดๆนะครับผมดูแต่เราจะได้ตัวชอยนงชายนี่อยู่แต่ว่า FC คนนี้นะครับผมมาแบบนี้เองถือว่าโชคดีจะให้ตัวละคร exclusive แก่นายก็แล้วกันนะแม่ เบคอนน้อยตัวอะไรดีอ่ะ นี่แล้วกันนะครับผมเขาให้ตัวเรามาด้วยเองก็รวยเหมือนกันนะนี่ FC เอาไปเลย FC ตัวน้อยมันขายได้กี่เพชรเดี๋ยวคนดูเผื่อจะได้ไปขายต่อได้นะครับผมเรียบร้อยฮะ trade ไป แล้วก็จงต่อสู้ต่อไปนะ FC โคตรเกลือโคตรเกลือจัดเรา trade ผิดว่าคนดูและตัวชายนี่เราไปไหนนะอย่าบอกนะคนดู <laughs> trade FC ไปแล้วขอใช้นี่คืน FC จริงด้วยคนดูลืมดูนะครับผมตัวใช้นี่หายเอา <laughs> ไม่นะ FC ขอบคุณครับไม่เอาใช้นี่คืนมาก่อนขอใช้นี่คืนโอ้ยเขา trade กลับมาขอใช้นี่นะใช้นี่ไม่เอาเอาใช้นี่มา <laughs> ไม่ ว่าใช้นี่อยู่นี่จริงด้วยนะครับผมคนดูฮะแม่แล้วเขา trade ให้เรากลับมาหมดเลย <laughs> เอาอะไรวะโอเค เรียบร้อยไม่ต้องเอาไม่ต้องเอามาลองดูหน่อยกันละกันนะครับผมคนดูฮะ ตัวละคร exclusive นี้ถ้าเกิดเราไปขายเป็นแบบว่าใน Trade Plaza มันขายได้ตัวละเท่าไหร่คนดูผมจะได้ทยอยขายให้หมดนะครับผมหรือว่าถ้าเกิดเป็นไข่มันจะราคาดีกว่าไหมตัวที่เราได้ซ้ำเราควรจะขายทิ้งเลยหรือว่าควรจะเก็บไว้ดีนะครับผมอีกอย่างหนึ่งก็คือ กระเป๋าเราก็เต็มแล้วนะครับผมฮะมันเก็บได้ไม่ค่อยเยอะนะในส่วนประตู2ตรงนี้เราทำการปลดล็อกแล้วแต่ว่ายังไม่เข้าไปดูเลยเป็นแบบญี่ปุ่นนะครับผมฮะ มีเงินของตัวเองปะเนี่ยหน่วยเงินของตัวเองมีเปล่า ลองตีดูนะครับผม <laughs> โอเคไม่มีนะครับผมฮะหน่วยเงินเดิมเลยก็ว่าได้ แต่ว่ามันหลักๆก็คือต้องมานั่งเคลียร์ world ให้หมดใช่ไหมฮะเพราะว่ายังเหลืออีกหลาย world ที่เรายังไม่ได้ไปแล้วก็มีในส่วนของ Trade Plaza ที่เรายังไม่ได้ปลดล็อกนะครับผมฮะคิดว่าถ้าเกิด มีเพชรมากกว่านี้ก็ค่อยไปปลดล็อกกันละกันนะครับผมฮะเพราะว่าอยากแบบว่าปลดล็อกปุ๊บก็ไปซื้อไปขายเลยพวกนี้นะครับผมฮะอ่ะประมาณนั้น ว่าเดี๋ยวเราค่อยดูทีหลังกันละกันเนาะเกมนี้สายฟรีเล่นได้ไหมคนดูผมรู้สึกว่ามันจะเอื้อสายเติมเยอะเหมือนกันนะครับผมฮะจากที่อ่านคอมเมนต์มาก็คือบางคนบอกพี่ครับผมเล่นเป็นปีแล้วผมยังไม่ได้ตัวคิวเลยอะไรงี้ขนาดนั้นเลยเหรอก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมฮะก็ลองคอมเมนต์กันมาดูกันละกันนะฮะอย่างหนึ่งก็คือเราลืมดูเลยเราสามารถกด claim all ได้นะครับผมตรงนี้แต่ว่าเราไม่สามารถกดได้ก็ตรงที่ว่ากระเป๋าเราเต็มนะครับผมแม่กระเป๋ามันเต็มว่าไวเกินก็เลยต้องมานั่งเคลียร์ของเคลียร์ ในธนาคารนะครับผมฮะซึ่งธนาคารก็น่าจะใกล้เต็มอีกนะครับผมฝากเข้าธนาคารแล้วก็ต้องมารับใหม่อีกทีละตัวอีกนะครับผมแม่ชีวิตเศร้า ไอตัว hardcore เราขอเก็บไว้เลยก็แล้วกันนะเพราะว่าอีกนานน่าจะได้ใช้นะครับผมน่าจะนานเลยแหละโอเคธนาคารเต็มอีกนะครับผม <laughs> ธนาคารเต็มอีกชีวิตโอ้โห เหมือนเราต้องเอาเพชรเข้าธนาคารใช่ไหม 200M นะครับผมเราถึงจะอัพเป็น tier ต่อไปได้ใช่ไหมเป็น tier 3นะครับผมตอนนี้เราเอาเข้ามา 40M นะฮะคุณดู 200M ไม่ใช่ปัญหาของเราขออัพเพิ่มแล้วกันเดี๋ยวเราทำการ เอาเข้ามา200เลยเรียบร้อยนะครับผมทีนี้เราก็สามารถอัปเกรดเป็น tier 3ได้แล้วใช่ไหม มาลองดูนะครับผมได้หรือยังวะ ใครมา trade อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อนฉันกำลังอัพธนาคาร มาอัปเกรดเลยเราสามารถใช้ Robux ในการแก้ปัญหาได้แต่ว่าสายฟรีก็ใช้เพชรได้เช่นกันนะครับผมฮะมาได้ไหม โอเคเป็น tier 3แล้วนะครับผมเรียบร้อยทีนี้ก็เก็บได้มากขึ้นแล้วใช่ไหมโอเคฮะตอนนี้คือเราเคลียร์ของหมดตัวแล้วนะครับผมดูฮะแต่ว่าเราก็ยังกดรับหมดไม่ได้อยู่ดีเพราะว่า กระเป๋ามันไม่พอนะคนดูกระเป๋ามันเก็บได้น้อยเกินหรือว่าเราต้องเติม game pass วะเนี่ยเรา claim all ก็ยังไม่เข้าตัวนะครับผมฮะเพราะว่ากระเป๋ามันเต็มนะฮะก็เดี๋ยวต้องมานั่งเคลียร์แหละหรือไม่ก็ต้องซื้อ game pass กระเป๋านะครับผมฮะก็ประมาณนี้ฮะสำหรับการสุ่มในส่วนของไข่ exclusive นะครับผมบอกเลยว่าถามว่าเกลือไหมก็ <laughs> เอาพูดตรงๆเลยก็คือเกลือนะครับผมคนดูฮะไข่ FC trade อีกแล้วเหรอนายอยู่ไหนเนี่ยว่าเดี๋ยวเรารอสัก3ชั่วโมงแล้วกันนะครับมาดูว่า exclusive ตู้ใหม่เนี่ยมันจะสวยกับตัวนี้หรือเปล่านะครับผมเห็นไหมคนดูเปิดไข่หลายฟองเพิ่มดวงเพิ่มโชคก็ต้องใช้ Robux นะครับผมคนดูฮะเพิ่มกระเป๋าแล้วก็สัตว์เลี้ยง ใส่ได้หลายตัวนะครับผม <laughs> เราก็สามารถใช้ Robux ในการซื้อได้แต่คิดว่าน่าจะมีการทำฟรีเลยเนาะใช่ไหมน้องๆก็แนะนำกันมาได้สำหรับ game pass ไหนที่ซื้อแล้วมันควรจะซื้ออะควรจะซื้อไหนก็แนะนำกันมาได้นะครับผมโอ้คนดูดูอัปเดตทีคนเล่นเป็นล้าน <laughs> เยอะกว่า Blox Fruits อีกโคตรเยอะเลยมาเรามาดูกันว่า ตัวใหม่เป็นยังไงนะฮะโอ้ยอันนี้ดีถือว่าชอบนะครับผมก็คือมีอัปเดตหรือว่ามีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างนะคุณคนดูฮะดูดิ มีการแก้บั๊กอะไรพวกนี้นะครับผมเจ๋งว่ะคนดู <laughs> ยังเจ๋งเลยแต่อันดับแรกขอดูตู้ก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคตู้ใหม่มาแล้วนะคนดูฮะเป็นแนวโฮโลแกรมแต่ผมว่าโดมินัสอันเก่าสวยกว่านะคิดถูกแล้วที่สุ่มอันเก่านะครับผมผมชอบอันเก่ามากกว่าคนดูเดี๋ยวสลับคลิปนี้ไว้แค่นี้ก็แล้วกันนะคนดูฮะสำหรับการสุ่มในส่วนของไข่ exclusive ที่เด็กๆขอมาแล้วก็เด็กๆก็สั่งห้ามด้วยพี่อย่าไปสุ่มเลยอะไรงี้เรามาดูหีบดิโอ้ยหีบเต็มอีกแล้วเหรอแม่เพิ่งรับไปเต็มอีกแล้วโอ้โหคนเดียวส่งก่อนส่งคนเดียวเลยเหรอนายอุ้ย 900M คนดู1 billion โอเคขอบคุณครับคุณกรณ์ <laughs> แม่ได้อีกแล้วนะครับผมสำหรับ 1,000 เพชรนะครับผมแม่ของจริงว่ะดีๆส่งแค่ดีเอาไปรับเพิ่ม อีก900คนรวย ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายฮะโหยเยอะจังเผลอแป๊บเดียวมาอีกแล้วนะครับผม